ไม่รู้แบบไหนจะดี ลองแต่แต่แต่นี่มันขึ้นดีนะ สามสามแล้วล่ะครบแล้วล่ะ ครบร้อยแล้วล่ะ ยี่สิบเอ็ดเดือนหน้านี้น่าจะได้นะ แต่เราต้องทำเผื่อให้มัน ให้มันได้สิบกว่าไงร้อยสิบกว่า มันถึงจะเข้า ลบไปเหมือนคำปอนว่าละไม่รู้จะมีปัญหาหรือเปล่า ลบที่ที่แดงๆอ่ะ ถ้ามีปัญหาก็ต้องไปขอ ไปขอ หลานไปโรงเรียน <laughs> คุณพันธ์อเมริกาสวัสดีค่ะ แม่พันธ์อเมริกานะคะสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ทานข้าวกับลาบหมู ได้อะไรทานคะลาบหมูค่ะ แม่พันธุ์สวัสดีครับนะคะ ไวจังเลยได้หกนาทีแล้ว ขึ้นสักเท่าไหร่ดี ทานข้าวบ้างเนาะ ถ้าเราคุยเฉยๆมันก็นั่งเฉยๆนะคะ น้องการสวัสดีจ้าน้องการสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ <laughs> มาชมธรรมชาติด้วยเนาะ ชมต้นข่อยชมต้นไม้ด้วยนะคะ ยังไม่นอนหรือครับแม่พันธุ์นะคะ เอาสิ่งกับคุณการนะคะ <coughs> เผ็ด เผ็ดพริก พริกมันพริกมันจี๊ดขึ้น ขึ้นจมูกขึ้นคออะไรไม่รู้ <laughs> ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ หกล้านดวงใจขอบพระคุณนะคะ นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ทำไมถึงเผ็ด ซื้อเอาอะ คั่วลาบอะเขาเขาทำเผ็ดอะ ต้องใส่น้ำเยอะๆมันถึงจะไม่เผ็ด ซื้อซื้อเอา <laughs> ไม่ได้ทำเอง ทำเองมันก็จะกินไม่หมดเนาะมันเสียเวลา ซื้อเอาถุงหนึ่ง ซื้อเมื่อวานด้วยเอามาใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ตอนเช้าก็มาคั่ว ขอบคุณนะคะแม่พันแม่พันถ้าจะกำลังเข้านอนนะคะเพราะมันตรงข้ามกันกันเนาะ อเมริกากับลำปางนะคะขอบคุณน้องการจ้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไลฟ์สดเปิดการมองเห็นบ้างเนาะ ขอบพระคุณหลายหลาย เดี๋ยวจะทำไฮไลท์ด้วย